ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดนิคมพัฒนานะครับนี่นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับ สำหรับสาวๆบ่าวๆที่จะมาซื้อของตลาด วันพฤหัสมาได้นะครับตลาดนิคมพัฒนานะครับนี่เราผ่านมา ไม่มีที่จอดเลยนะครับรถเยอะมากนะครับนี่นะครับ เป็นตลาดถนนคนเดินนะครับ ตรง ตลาดสี่แยก ไฟแดงนิคมพัฒนานะครับ นะครับสำหรับท่านใด ที่อยากมา ซื้อของก็มาได้เลยนะครับ อยู่ตรง นี้นะครับ ทางฝั่งเดียวกันกับโลตัสนะครับ ฝั่งเดียวกันกับโลตัส ฝั่งด้านนู้นจะเป็นปลวกแดงนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ